เป็นริ้วรอยเป็นริ้วรอยข่อยเลยว่าป๊าดกูคือเฒ่าคักแท้ข่อยไปเบิ่งผู้อื่นอายุ50ปีเขาเจ้าคือบ่ทันได้เฒ่าข่อยก็เลยมาเปรียบเทียบกับคนที่เพิ่นรักษาสุขภาพคือจั่งยายณีน่ะแต่พู้นข่อยก็บ่เชื่อน้องข่อยบาดทีนี้พอตั้งแต่ข่อยกินมาข่อยไปเบิ่งเจ้าของกับเพิ่นคนอันนี้คนงามอันนี้ข่อยบ่งามอันนี้เพิ่นงามเพิ่นเสาะเพิ่นใสเพิ่นงามเขาคืองามแท้ข่อยบ่รู้จักคำว่าคอลลาเจนคำว่าดีท็อกซ์อิหยังข่อยก็บ่รู้จักข่อยกินตั้งแต่อันผลไม้กับผลไม้มักเงาะมักสีดามักลำไยบ้านเฮาซื่อๆข่อยบ่รู้จักของหมู่นี้ดอกวันนี้น้องข่อยก็เลยแนะนำให้กินโอ้ยเดี๋ยวนี้นะเอาไปใส่ข่อยก็เอาไปนำติดตัวไปด้วยข่อยสิไปเบิ่งหมอลำยามมื้อคืนข่อยก็ติดโตไปนำ
ขวดน้ำไหมขวดน้ำให้เพิ่น
ข่อยสิไปเบิ่งอีหยังก็ช่างข่อยสิไปเบิ่งหมอลำยามมื้อคืนพี่น้องบ่แม่นเขาเว้าเป็นเด้ไปเบิ่งหมอลำก่อนซิ่งข่อยเต้นอยู่หน้าฮ้านข่อยเต้นอยู่หน้าฮ้านข่อยมักม่วนหมอลำเนาะเพราะแต่ว่าข่อยบ่มักกินเหล้ากินเบียร์ดอกวันนี้ข่อยก็เอาวิตามินซีกรอกใส่ข่อยก็กินหมู่ถามข่อยว่าบัวมึงกินอีหยังข่อยก็บ่บอกมันเพราะว่าข่อยสวยแล้วข่อยก็บ่บอกมัน
เดี๋ยวขวดน้ำให้
<laughs> ข่อยย้านมันสวยก็ข่อยนะคนมันไปนำกันมันสวยก็ข่อยเนาะ
เออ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 
ข่อยก็แอบไปซะแล้วบัดทีนี้มันก็ขี่รถมาถามอีรัดมันขี่รถมาถามบัวมึงเป็นหยังผิวมึงคือดีขึ้นว่าซั่นพี่ยายสีตาย มึงเป็นหยังมึงกินอีหยังมามึงคือดีขึ้นข่อยก็บ่บอกมันอีกต่อมาป้าเปลี่ยนก็เลยบอกข่อยว่าล้าบัวทองมึงกินอีหยังผิวพรรณมึงคือรู้สึกดีขึ้นแต่พุ่นมึงเฒ่าเฒ่าก็ยายยายลิงเฒ่าก็แม่เฒ่าก็แม่เจ้าของแม่พี่น้องข่อยก็ตกใจแล้วไปท้วงว่าข่อยเฒ่าก็อีแม่เนาะบ้ากูสิมากินก็นะว่าซั่นข่อยกินได้กองที่แรกข่อยรู้สึกว่ามันดีขึ้นผิวพรรณมื้อนี้ มันสะดีแบบมันสะอาด ถึงผิวเฮาสิดำคือบ้านนอกเฮารู้จักเลย ตอนที่เฮากินกับตอนที่เฮาบ่กินเฮารู้จักเลยว่าสรรพคุณมันเป็นจั่งใดกินบ่เกิน5ซองมันสิรู้สึกดีเลยบัดทีนี้พอแต่ข้อยกินป้าเปลี่ยนแล้วเลยมาถามข้อย ล่ามึงกินตัวนี้ติว่าซั่นแม่นป้าข้อยกินคอลลาเจนนี่ล่ะป้าเปลี่ยนเดี๋ยวนี้แล้วก็มา ซื้อคอลลาเจนของยายนี้มื้อมาขึ้นบ้านน้องตะ มื้อมาขึ้นบ้านน้องตาเราซื้อไปตั้ง1,500บ่น้องตะหลังจากที่ขนาดเราเป็นคนรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องป้าเปลี่ยนน่ะเราเป็นคนรักสวยรักงามเห็นบ่ข้อยก็เลยบอกเรา
ใช่
เราว่ากูเอามึงเป็นผู้นำกูเป็นที่ว่าเออแต่ปุ่นมึงเป็นจั่งซี้จั่งซี้เดี๋ยวนี้มึงมากินตัวนี้แต่ล่ะมึงคือบ่บอกป้าแน่ซั่นเดี๋ยวนี้เราซื้อกินสม่ำเสมอเลยป้าเปลี่ยนเพราะแต่ข้อยกินตัวนี้ขึ้นมา ร่างกายข่อยมันดีวันดีขึ้นมันสดชื่นสดใสขึ้นโอ๊ยข่อยก็ขาดบ่ได้เลยไปทางใดข่อยก็พก ไปบ้านน้องแดงข่อยก็พกคันข่อยบ่พกตัวนี้ไปข่อยก็หงุดหงิดข่อยขี่รถตู้ไปบ้านข่อยก็ ซื้อน้ำเย็นๆโสงกกลกกกลกกลกกินพี่น้องพอได้กินแล้วโอ๊ยสดชื่นสดชื่นอีหลีเดะมันกินลงไป เพราะแต่มันกินลงไปในท้องในลำไส้ของเฮามันได้รับความสดชื่นมันได้รับสารมันได้รับวิตามินข่อยคิดว่าร่างกายข่อยนี่โอ้ยมันดีคือกบถือเขียดคือเขียดน้อยฮ้องยามเวลาฝนตกลิ้นเนี่ยพี่น้องแอ๊บแอ๊บแอ๊บมันถือฝนเนาะมันเลยฮ้องแบบนั้นเลยพวกเจ้าอย่ารอช้าถ้าผู้ใดอยากผิวสวยอยาก บ่ต้องเฮาน่ะบ่ต้องไปสวย คือดาราก็ได้พี่น้องเอาสวยแบบรูปแบบของเฮาคือข่อยเนี่ยเอาสวยแบบรูปแบบของข่อยเอาสวยแบบที่ว่านึกเป็นโตของโตเฮาอย่าไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นว่าหน้าตากูคือบ่สวยคือผู้อื่น เอาเป็นโตตนของเจ้าของเอาเป็นรูปร่างของเจ้าของ
ยังบ่เบิดนึกว่า
พวกเจ้าบ่ซื้อกินพวกเจ้าก็แฮ่งสิเฒ่าลง ริ้วรอยหม้องนี้ก็สิขึ้นพอแต่มันขึ้นแล้วไปส่องกระจกเบิ่งผมงอกก็ตามเด้
ป้าบัว ลูกค้าถาม
บ้า
ราคาเท่าไหร่
450 บาทค่ะ
490
สองกล่อง
หนึ่งกล่อง490 บาทส่งฟรี
หนึ่งกล่อง490 บาทส่งฟรีทั่วไทยค่ะ
ปกติราคาเท่าไหร่
ปกติราคา
990เออ
990ปกติราคาตั้งว่าป๊าดกล่องเดียว990อีวออีแม่
กล่องเดียว 990 บาท ราคาเต็ม
เอาพวกเจ้าเครื่องต่อเครื่องหิฟ้าวมาซื้อกินคันผู้ใดมาซื้อของข่อย พิมพ์คำว่าสนใจ
รับ
ข่อย เลือดตีบแม่พี่น้องสิบีบเข้าไปบีบเข้าไปนี่เลือดหล่อเลี้ยงเฮาบ่ทัน
จริง
อันนี้ความรู้เลย
มันเป็นเรื่องจริงเพราะว่ามันติดกับข่อย
ฉันก็เห็นว่าเป็นสิ่งนี้
ข่อยนี่เป็นหลายโรค ตอนแรกเจ้าพวกเจ้าเสียว่าข่อยเป็นความดันต่ำ ปีแรกข่อยเป็นความดันต่ำเป็น9 ปีพ่อใหญ่เหรียญมาฉีดยาให้ข่อยทุกเวลาบ่แม่นก็สร้างข่อยสิหากความดันต่ำอะ ช่วงที่ยายนี่เอาข่อยไปภูเก็ตน่ะไปหากแตกหากแตนข่อยเป็นความดันต่ำเพราะถ้าข่อยไปหาหมอพิบมาอีกประมาณทุกมื้อนี้ข่อยเป็นความดันสูงคุณหมอก็เลยบอกว่าคุณแม่พยายามความดันสูงคุณแม่อย่าอยู่คนเดียวเพราะว่าความดันสูงอะ ถ้านอนอิ่มนอนอิ่มอีหยังมันก็เป็นคือเก่าเด้อพี่น้องจากโตตนของข่อยบ่แม่นว่ามีการชิดการบ่ชิดถึงว่ามันถึงสิเป็นมามันสิเป็นเส้นที่บางนี่โคตรคงน่งขึ้นเลยของข่อยเนี่ยแล้วบัดนี้เนี่ยมันสิมาปวดหัว ข่อยไปหาหมอหมอบอกว่าคุณหมอแม่นหนูเป็นไมเกรนบ่หมอบอกว่าไม่ใช่ไมเกรนถ้าไมเกรนแม่ปวดระดับนี้มันจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าไมเกรนมันปวดแรงเพิ่นว่าไมเกรนนี่มันปวดแฮงก็ความดันสูงอันนี้ข่อยไปหาหมอข่อยไปหาแต่หมอคลินิกอีหลีพี่น้องเพราะว่าข่อยไปโรงพยาบาลนี่ข่อยต้องไปนั่งท่าหมอข่อยสิตายข่อยไปหาหมอคุณหมอก็เลยบอกว่าคุณแม่ ความดันสูงน่ะคุณแม่อย่าเครียดแล้วก็อย่านอนดึกข่อยก็ปรับตัวข่อยออกกำลังกายมากๆนะแล้วก็กินของที่ไม่เปรี้ยวไม่เค็มแล้วก็กินจืดๆคือพี่น้องคือหมอเขาว่าพี่น้องแต่มันกลับเป็นแบบที่ว่า บางทีมันก็แม่นบางทีก็บ่แม่นเด้คนเฮาบางทีมันก็อยากกินเผ็ดบางทีมันก็อยากกินอันที่ร่างกายเฮาต้องการเอาไปเอามาเอาไปเอามาป๊ากูสิตายแท้ๆตัวนี้เลยว่าความดันสูงเวลามันเป็นมามันปวดหัว198ก็มีพี่น้องความดันข่อยขึ้นข่อยแบบตานี่มัวความดันสูงตามืดตามัวพอตามัวไปแล้วบัดทีนี้มันสิมาปวดอยู่สมองน้อยๆเฮาน่ะพวกเจ้าสิเป็นความดันสูงแม่นบ่คนเว้าแฮงก็บ่ได้ความดันสูงน่ะความดันสูงอยากอยู่คนเดียวบ่อยากได้ยินฮอดเสียงนกมันรบกวนในสมองอันนี้ข่อยเป็นแล้วข่อยก็สิปวดหัวมีอิหยังกินลงไปฮากแตกหมดมันสิฮากจนขี้เพี้ยออกขมๆออกขี้เพี้ยขมๆออกข่อยนอนเลยนอนกับลากพื้นแม่นสิมีอิหยังตอดอิหยังนะตอนนั้นข่อยก็สินอนอยู่จังซั่นบัดที่นี่เอาไปเอามาข่อยไปหาหมอพอแต่ข่อยไปหาหมอแล้วหมอก็เลยบอกว่า วัง3 เดือนขึ้นหลังคุณหมอก็เลยบอกว่าคุณแม่ไปทำอะไรมาความดันปกติว่าซั่นพี่น้องก็ย้อนข่อยว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ ยายอันบัวซั่นยายพิษเพราะว่าข่อยเคยเหมารถแล้วไปบ้านข้างๆเดี๋ยวนี้โตคือบ่ใครปวดหัวแต่พุ่นคือน้อยนึงก็เอิ้นแต่หมอน้อยนึงก็เอิ้น1669แม่พี่น้องจนว่าเขาจำข่อยได้ <laughs> เพราะแต่1669เดี๋ยวนี้บ๊ายบายบ่ไปอีกแล้วหาหมอเพราะว่าข่อยมากินคอลลาเจนข่อยกินกล่องนึงมันมีอยู่15ซองข่อยกินทุกมื้อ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 ตอนที่ข่อยเข้าไปนะคะก็ไปกินคอลลาเจนเพราะว่าข่อยไปกินคอลลาเจนมาแล้วมันดีสำหรับร่างกายภายในของเฮาแหมมันดีคล้ายๆแบบที่ว่าภายในของเฮามันสดชื่นเพราะแต่มันสดชื่นจากภายในแล้วภายนอกเขาสิรู้จักเลย พวกเจ้าเบิ่งคนนะเบิ่งจากภายในกับภายนอกสดชื่นจากภายในกับภายนอกมันต่างกันแม่นบ่ยายนี่
แม่น
คนที่สดชื่นแม่นเขาสิหน้าดำคล้ำเครียดคนที่สดชื่นภายใน มันออกภายในเฮารู้จักเฮามองไปคราวเดียวรู้จักวิ่งคันคนที่บ่สดชื่นจากภายในภายนอกก็บ่สดชื่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยคือว่าอยากเว้าหม้องนี้พวกเจ้าคิดเอาโลดซื้อไปให้พ่อให้แม่พวกเจ้ากินที่เพิ่นเฒ่าๆเพิ่นกินกระดูกมันบ่ดีข้อต่อข้อจั่งซี้ข้อยว่ามันข้อยเป็นโรคเกาต์ข้อยปวดนำจั่งซี้แหม นี่ข้อยปวดนำข้อจั่งซี้ข้อยปวดนำจั่งซี้ข้อยปวดแล้วบัดทีนี้ข้อยสิออกกำลังกาย